ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ว่าจะเอาน้องนกไป อาบเอ้ยไม่ใช่น้องนกสิน้องแตนนะครับเอาน้องแตนไปอาบน้ำนะครับ ว่ากระจกนี่มันจะใสหรือเปล่านะ เพราะว่าตั้งแต่ซื้อมานี่ยังไม่เคย เอา ไปยังไม่เคยไปล้างเลยนะครับ เก็บของลงแล้วนะ เพราะว่าจะไปดูพวก แชสซีนะครับว่ามันยังผุอะไรไหมนะ นี่นะ เขาจะไปเข้าร้านคาแคร์นะครับ สำหรับคนที่ขอมาเรื่องรีวิวระบบ ไดชาร์จนะครับเดี๋ยวให้ผมไปร้านช่างก่อนนะ เดี๋ยวจะไปถามช่างให้นะครับเรื่องรีวิวเนาะ นี่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ใช่ช่างเหมือนกันเนาะ แล้วก็อะไรนะที่ใครถามมานะวางเครื่องเนาะ ไอตัวแกนวางเครื่องก็ ทำคานนี่นะครับผม นี่เนาะแล้วก็จะมีคำนะครับ ถ้ามีเวลาก็ทำกันเองก็ได้นะครับ ถ้าดูสูตรไปนะครับก็สามารถทำกันเองได้นะครับแต่ว่าผม ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับก็เลย จ้างช่างเข้าไปทีเดียวเลยดีกว่าครับให้จบๆไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยนะครับผม ตัวผมก็ไปซื้อเจ้ามิเตอร์วัดอุณหภูมิมานะครับผมนี่นะ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ ประมาณ32เนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปวางไว้หน้ารถนะครับ เพราะว่า ต้องเอาทิ้งไว้สักพักเนาะ ไอเป็นแบบดิจิตอลมันไม่มีนะครับมันหมดนะตรงนี้แอร์มันออกตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะลองดูนะ จะลองสตาร์ทดู สตาร์ทติดหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเสียง <laughs> พัดลมนะครับผมพัดลมแอร์นะ ติดนะครับ เดี๋ยวเปิด พัดลมก่อน <laughs> สตาร์ทเครื่องแต่ละทีหมาเห่าเต็มนะครับ ตอนนี้ thermo ยังไม่ทำงานนะ thermo แอร์ผมเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะมันต้องใช้เป็นระบบสัมผัสนะครับ ต้อง นี่นะตั้งแต่ที่หนึ่งนะครับ เอาเครื่องโหลดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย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 จะดับไหมนอนเนี่ย น้ำแอร์นะจะสังเกตว่าน้ำแอร์มันหยดนะ นี่นะน้ำแอร์นะครับ เห็นไหมนอนเนี่ย นี่ น้ำแอร์นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไม่รู้ว่าคาเค จะว่ายังไงนะครับผม เห็นรถแล้วจะ รับล้างหรือเปล่านะ ต้อง ถามดูนะครับว่ารถแบบนี้ ล้างหรือเปล่านะถ้าล้างก็ล้างเท่าไหร่นะครับ ขยับเบาะนิดนึง วันนี้ปิด ประตูนะ ไล่
ดูไหนปิดหน้าต่าง
ปิดหน้าต่างนะครับ <laughs> มีรถบ้างเนาะ รถใครมาเนี่ย พี่ต่อมอ่ะ ไปเลย โอ้เสียงไอ้เจ้า อันนี้นะครับเนี่ยเสียงไดชาร์จนะครับสายพานมัน ค่อนข้างที่จะรื่นนะครับผม ไล่ซิ่งซิ่งซิ่ง น้องแตนสายซิ่งนะครับอันนี้ไม่ใช่สยามสายซิ่ง <laughs> เย็นหรือยัง <laughs> เมียบอกยังไม่เย็นเลยนะครับเพิ่งแต่บ่าย 3อยู่เลย ดูอุณหภูมิด้วยลงหรือยัง <laughs> ต้องเอา อ๋อนี่ลงแล้วนะครับผมเหลือ ประมาณ27นะครับดาวลงมาอีก อุณหภูมิใช้ได้นะครับผมเหลือประมาณ27นะเพราะว่าช่วงนี้มันเย็นนะครับเดี๋ยวคอยดูว่าไปถึง ร้านคาแคร์นะครับว่าจะ เหลือเท่าไหร่นะครับสำหรับอุณหภูมินะ ลายเป็นลาย <laughs> ความเร็วก็ยังอยู่แค่40นะครับเดี๋ยวทดวินก่อน วันนี้ช่างเมาเห็ดนะครับ ช่างไปหาเห็ดมา พอดีแหละเดี๋ยวจะได้ไปทำ คลิปนะครับใครถามอะไรมาก็จะได้ถามช่างเลยนะครับ โอ้มีตลาดนัดด้วยวันนี้ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ สุดแล้วนะเนี่ย กำลังเครื่อง ใส่สเกียร์ยังได้นะครับ มันเอารถอะไรมาวิ่งมาเนี่ย <laughs> ขับออกจากบ้านทีไรก็มองกันตลอดนะครับ เข็มไม้วัดรอบใช้ได้นะครับแล้วก็ไม้ตัวนี้ก็ยังใช้ได้นะครับไม้ทิป A ทิป B นะครับ มีทิป A ทิป B ด้วยนะ ตรงนี้เนาะ จะถึงละ ถึงหรือยัง โอ้ ทำไมมัน เงียบท่านละ
ยัง
จะมีคนหรือเปล่านอนเนี่ย
เนี่ยเขาปิดแล้ว
ถามดู ไม่น่าจะ มีคนอยู่ถามก่อน น่าจะ ล้างรถนะครับ ล้างอยู่ไหม โอเคครับล้าง ลง <laughs> ขับเป็นอยู่แล้ว <laughs> ดีนะเห็นรถแล้วงงเลยนะ ได้ <laughs> งงเลยนะครับเนี่ย ลา เอาห้องเครื่องด้วยดีไหมเนาะเนี่ย ล่างช่วงล่างก็ได้เด้อครับ อ๋อยังไม่ครับคืน อันนี้ทำอะไรเป่าก่อน ก็มีเพื่อนๆทักมานะว่าให้ผมเว้าอีสานหน่อยนะครับ ผม <laughs> โอ้ยฝุ่น ผมพูด ไม่ได้นะครับผมพูดโคราชนะครับพ่อบ้านผม ติดกับโคราชด้วยครับเอาประมาณนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เป็นโคกมะม่วงข้ามเขตไปนิดนึงประมาณ4 กิโลก็จะเป็นเขตของจังหวัดโคราชนะครับผมก็เลยพูดโคราชเนาะถ้าเพื่อนๆขอมาให้ผมพูด อีสานเด้อผมขอโทษนะผมเว้าบ่ได้อีหลีนะครับ <laughs> ผมพูดโคราชนะครับประมาณนั้น เนาะเอาโอเคนิดเดียวพอแล้วเนาะพอ หอมปากหอมคอนะครับโอ้น้ำอะไรหยดน้ำแอร์หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ล่างเท่าไรลูกพี่ล่างดูดฝุ่น จักร้อย
200หรือเปล่า
200 กว่าบาท
ครับ
200เท่าไหร่
ถามชื่อเท่านั้นแหละ
อ๋อต้องถามเจ แคปก็4 ประตูเท่ากันเนี่ย ห้องเครื่องต้องล่างไหมเนี่ย มันมีระบบไฟหลายเด้ ถ้าเกิดว่าจะฉีดแต่ผมก็ระวังน้ำเก่าตรงรูวาล์วนะ ถ้ามันก็ไม่ต้องล่างก็ได้
อยู่ในช่วงล่างก็ได้
จับฉีดในช่วงล่าง
ไฟอะไร
ปลั๊กไฟนี่แหละ ไม่ได้ต่อฟังนี่มันแตกมันไม่มีหลอด โอเคเดี๋ยวรอให้พี่เขาเป่าลมแป๊บนึงนะครับ มีคนขับเป็นด้วยนะครับ นึกว่าจะมีผมคนเดียวนะเนี่ยที่ขับเป็นนะครับ ว่าเสียง ตกใจวัยรุ่นนะครับ ไปละไปละเอาให้เยี่ยมแล้วนะวันนี้ลูกพี่ จะขึ้นเขียงแล้ว น้องแตนจะขึ้นเขียงแล้วนะครับ เราดูท่าจะสวยหรือเปล่านี่ บึ๊บ โอ้ดับเลย <laughs> สงสัยจะยังไม่ค่อยรู้ใจนะครับ มีอัดช่วงล่างไปเลยนะครับ โอ้แรงแรงแรงเดี๋ยวดู โอ้เจอน้ำแรงดันสูงนะครับ แบบนี้นะมีหวังละเอี่ยมแน่นอนนะครับ นี่นะพัดลมไอ้เจ้าแผงแอร์นะครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แอร์ไม่เย็นเลยนะครับจบข่าวเลยนะครับ โอเค จะมีรถก็ต้องดูแลรักษาดีๆนะครับ มันขยันตรวจเช็คน้ำมันเครื่องมันล้างทำความสะอาดบ่อยๆนะผม เพราะว่าก็เปรียบเสมือนกับคนนี่แหละเนาะ คนก็ต้องอาบน้ำทุกวันนะครับแต่ว่ารถนี่ก็ต้อง ถ้าเกิดว่าเลอะเนี่ยก็ต้องอาบน้ำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถอะไรนะ ผมมีรถทุกคันในล้างทุกคันนะครับทั้งน้องนกทั้งมอไซค์ทั้งรถกระบะ รวมถึงน้องแตนคันนี้ด้วยนะครับนี่ ผมว่าจะเอามาล้างหลายวันแล้ว ก็ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ แล้วก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับก็ไม่เลอะเท่าไหร่ก็เลย เอามาล้างนะเพราะว่าเดี๋ยวสนิมนะครับสนิมจะเล่นงานเอานะครับผม ฉีดไปเลยโอ้ฉีดแผงแอร์ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแน่นอนนะครับ เดี๋ยวลองดูกระจกด้วยนะว่ามันจะใสหรือเปล่านะ ถ้ากระจกมันบ่ใสเป็นไงอย่างพี่ฟิล์มบ่
ฟิล์มหลอกว่าล่ะ
มันก็ไม่หลอกนะเราจะลองล่างเบิ้งเนี่ยว่ามันจะเอี่ยมมั้
เป็นฝุ่นหรือเปล่า
บางทีผมเช็ดอะไรมันไม่เอี่ยมอ่ะ
ฝุ่นเปล่า
เราต้องทาเบิ้งนะครับว่าจะเอี่ยมไหม สำหรับกระจกเนาะ นี่ฉีดให้ทุก ร่องรอยนะครับ โอ้ล้างดีนะเนี่ย <laughs> พิกัดอยู่ที่บ้านเทพพัฒนานะครับผมตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงนี้ข้างร้านดีเจริญนะครับขายรถยนต์นะครับ แต่คนแถวนี้ก็จะรู้จักดีเนาะว่ามีร้านเดียวนะครับใน ตำบลโคกมะม่วงนะครับ ใครสนจิตสนใจผ่านไปผ่านมาก็แวะพูดคุยทักทายแวะล้างรถได้นะครับ นี่ล้างกระบะให้ด้วยกระบะไม่มีผุนะครับ ทั้งโคลนทั้งฝุ่นนะครับผม ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบ้านผม มันเป็นดินลูกรังเนาะ มันจะแดงนะครับ นี่นะจะสังเกตว่า รถแถวนี้จะมีแต่คันสีแดงนะครับ โอ้ล้างได้เอี่ยมเลยนั่นเนี่ยฉีดห้องเครื่องให้ด้วยนะ ฉีดห้องเกียร์ให้ด้วยนะครับ โอ้สุดยอด นี่ฉีดให้หมดนะโอ้ฉีดเครื่องด้วย <laughs> โอ้มีถู ฟองน้ำด้วยนะครับนี่ โอ้แต่แบบนี้แล้วก็ น้องแตนคงจะดีใจนะครับผม อาบน้ำในรอบไม่รู้ว่ากี่ปีนะครับ เพราะว่าอยู่กับเจ้าของเดิมเขานี่ อาจจะไม่เคยโดนน้ำเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นรถบริษัทเนาะไม่ใช่รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ อาจจะผ่านไม้ผ่านมือมาหลายชายนะครับนี่ <laughs> เฮ้ย รถนั่นนี่ไม่ใช่คน <laughs> พูดเป็นตาน่าสงสารเหลือเกินเลย ว้าว ผมล่ะอยากดูแต่กระจกนี่แหละ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้ล้างนะเดี๋ยว นี่นะ แดงเลยนะครับ แต่ฉีดออกไปก็กระเด็นหมดนะครับ ลงจากเขียงแล้วนะครับเงาวิบวับเลยคราวนี้ เดี๋ยวเช็คช่วงล่างหน่อยนะ นี่นะช่วงล่างมาเดิมกับโรงงานนะครับผม โอ้สีเจ้าคุณรุ่นช่อง สีเดิมโรงงานนะครับนี่ ไม่มีรอยสนิมกินแม้แต่นิดเดียวนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับผม ซื้อมาในราคา 26,000 นะครับคันนี้ นี่นะช่วงล่างนะครับ 26,000 ช่วงล่างนี้ราคาก็ <laughs> ถ้าได้ขนาดนี้นี่เอาเรื่องนะกระทานี้ แคตซีเขาแข็งนะครับ พวก เขาทำมาบรรทุกโดยเฉพาะแล้วเนาะพวกเนี่ยพวกกระบงกระบะนะเขาทำมามาตรฐานนะครับ ก็เป็นรถที่ใช้ดีนะ นี่นะครับผม โอ้ชอบช่วงล่างมากเลยนะ โอ้มีดูดฝุ่นด้วยนะครับ นี่ตา ไม่มีพรมนะเดี๋ยว จะไปหาซื้อมาใช้เอามาไว้นะครับพรมเพราะว่าเวลาเราขึ้นแล้วมัน เลอะเนาะ จะได้ไม่เปื้อนพรมนะครับ โอ้แว็กให้อย่างดีนะครับนี่ เจขัดน้ำยาให้ด้วยนะครับ <laughs> ขัดอย่างดีเลยนะครับ โอ้เบาะหนังนะครับนี่ไม่ได้สังเกตเลยนะ นั่งมาตั้ง จะเป็นปีแล้วนะเพิ่งรู้ว่าเป็นเบาะหนังนะ กระจก ใสไหมนอเนี่ย แต่บานข้างไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับจะอยู่ที่บานหน้านะครับ แวกนะครับผมเงาวิบวับนะคราวนี้ ประกาศนะครับใครมี ชุดล้อแม็กนะครับของทาทานะหรือว่าดุมใหญ่แบบนี้นะครับ บอกผมหน่อยนะผมจะวิ่งไปหานะครับ เพราะว่า มันใส่กับพวกวีโก้ไม่ได้เนาะผมก็ไม่ได้สังเกตนะผมนึกว่าแต่มันเท่ากันหมดนะครับเนี่ยมันเป็น5 ลูกก็จริงอยู่นะครับแต่ว่าชุดดุมมันใหญ่นะครับ เสียตังค์อีกแล้ว <laughs> โอเคนะถ้าใครมีก็กระซิบบอกกันหน่อยนะครับ จะได้ หลอกวันนี้นะครับ ว่าตอนนี้หน้ามันแคบเนาะนี่ แค่คืบไม่ถึงคืบนะครับเนี่ยเวลาผมไปนาเนี่ยจมนิดเดียวก็มันก็อยู่แล้วนะครับมันก็ลื่นแล้ว ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ โอเคเนาะบอกกันด้วยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เงาวิบวับ น่าจะหอมแล้วนะคราวนี้เมื่อกี้เนี่ยเหม็นสาบเหลือเกิน หอมหอม <laughs> 250นะครับ เสร็จแล้ว โอ้นี่มี ยา น้ำหอมด้วยนะครับนี่หอมแน่นอนนี่
ค่อยเอาคันดำมาล้าง
ฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะได้ขับกลับบ้านแล้วนะครับ ไปเรากลับบ้าน โอ้ หาวาวก่อน วาวค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนะครับ
ติดไม่เอา
เปิดแอร์นะครับผม เปิดแอร์ก่อนเปิดในห้องโดยสารไม่พอต้องเปิดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ <laughs> อัตโนมือนะครับ ระบบสัมผัสนะครับผม ร้อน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  อะไรโอ้แต่ว่ามันก็เย็นแล้วนี่ไม่ต้องเปิดก็ได้มั้งแอร์นี่ เนาะ แรงแรงแรงโอ้ยคนมอง <laughs> มองนี่ไม่ใช่อะไรนะระวังตามรถเขา <laughs> ไปกันเลย
กระจกใส
โอ้กระจกใสนิดนึงนะครับไอ้ฟิล์มนี่นะมันเสียนะครับเดี๋ยวต้องไปลอกออกนะครับผม มีรถมาอีก โอ้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะเดี๋ยวรอติดเครื่องเสียง ล้อก็ถ้าไม่มีก็เอาไว้ที่หลัง ล้อไม่จำเป็นเท่าไหร่ละวิ่งได้อยู่แล้วไปกันเลย เดี๋ยวสามนะครับสับสามยกล้อ <laughs> สี่ กำลังเหลือๆนะครับ เกียร์ห้าโอ้ไปเป็น ฟาสเลยนะครับดิ <laughs> โอ้แอร์เย็นเดี๋ยวดูอุณหภูมิหน่อยเดี๋ยวเพื่อนๆหาว่าขี้โม้นะครับ โอ้เจ้าพระคุณลุนช่องเหลือ21องศานะครับไม่น่าเชื่อนะครับ <laughs> เย็นแต่ข้างหน้านะครับเดี๋ยวลองมีพัดลมหน่อย <laughs> แอร์หนาวนะครับเหลือ20องศานะ บ้าไปแล้ว <laughs> โอ้ไม่น่าเชื่อนะวิแตนก็เย็นได้นะครับ ระวังนะอย่าเข้ามาใกล้ผมนะรถผมไม่มีทะเบียนด้วย
ไม่เย็นแล้วลมมันแรง
โอ้เย็นเย็น ชื่นใจนะผมหอมด้วยนะคราวนี้ไม่เหม็นสาบละ เมื่อกี้ไม่รู้ว่านกหนูมาเยี่ยวข้างในนะครับ เดี๋ยวจะมาตลาดนัดด้วยนะครับ
ไปไหนนะไปรับน้องเหรอ
โอ้พี่เบิ้มมาอีกแล้ว เดี๋ยวหลบพี่เบิ้มสักหน่อยก่อน แล้วพี่เบิ้มจะจัดสามชาใส่อีก แปนแปนแปน <laughs> จะถึงบ้านแล้ว เข้าซอยสปาร์คนะครับ ถ้าคนใน เขต แถวนี้รู้จักกันดีนะครับซอยสปาร์ค ถ้าขึ้นรถโดยสารนะครับเขารู้เลยพี่ลงซอยสปาร์คเขาจอดเลยนะครับ
อย่าให้มันเล็งนะ
ไปกันเลย <laughs> โอเคนะครับผมเพื่อนๆหมาวิ่งเต็มเลย <laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็เดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
โอ้โอ้
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ